Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผมพบกับรายการ Big News Ball รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลให้คุณถึงที่นะครับผมสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเวลาตีสองตามเวลาประเทศไทยนะจ๊ะในวันที่ สิบสี่ เนาะวันที่ สิบสี่ ใช่วันที่ สิบสี่ ตีสองไม่ใช่วันที่ สิบสาม ตีสองเพราะว่ามันนับเวลาตามประเทศไทยนะก็เป็นคู่ระหว่างอาร์เจนตินาเจอกับโครเอเชียนะครับผมเราก็จะมาสรุปให้ฟังว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างและสกอร์จบเท่าไหร่เราไปรับชมรับฟังกันเลยครับวันที่ สิบสาม ตีสองนะครับตามเวลาประเทศไทยคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง นะครับผมเป็นระหว่างอาร์เจนตินาเจอกับโครเอเชียเนาะก็นะครับสำหรับอาร์เจนตินาเมืองฟ้าขาวนะครับก็นำทัพมาโดยลีโอเนลเมสซี่นะครับผมส่วนทางด้านของโครแอตเนี่ยหรือว่าโครเอเชียเนี่ยก็นำทัพมาโดยลูก้าโมดริชนะครับผมก็สองคู่นี่คือต้องบอกว่าช่วงต้นเนี่ยเหมือนจะสูสีนะแต่ในนาทีที่ สามสิบสี่ ครับเป็นจุดโทษฮะเป็นจุดโทษของทางด้านอาร์เจนตินานะครับแล้วก็เป็นทางด้านของลีโอเนลเมสซี่นะครับยิงจุดโทษลูกนี้ทำให้อาร์เจนตินาตีห่างจากโครแอตไปเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ในนาทีที่ สามสิบเก้า ครับทางด้านของฮูเลียนอัลวาเรสครับยิงเข้าไปลูกนี้ทำให้อาร์เจนตินาตีห่างจากโครแอตไปอีก สอง ประตูต่อศูนย์ครับผมและก็ช่วงครึ่งหลังนะครับนาทีที่ หกสิบเก้า ครับโอ้โหเมสซี่ฮะเกมนี้ทั้งยิงแล้วก็แอสซิสต์ครับแล้วก็แอสซิสต์ให้เป็นทางด้านของฮูเลียนอัลวาเรสครับยิงเข้าไปลูกนี้เป็น สาม ประตูต่อศูนย์นะเกมนี้มีใบเหลืองทั้งสิ้นทั้งหมด สี่ ใบนะครับเป็นทางด้านของโครแอตสองอาร์เจนตินาสองนะครับผมจบเกมไปสกอร์ก็คือ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับแน่นอนครับเราได้ประเทศที่เข้าไปชิงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คืออาร์เจนตินานะครับแต่วันนี้ก็ต้องลุ้นนะครับว่าเป็นทางด้านของฝรั่งเศสหรือโมร็อกโกนะจะได้เข้าไปเจอกับอาร์เจนตินานะครับในเวลาตีสองตามเวลาประเทศไทยวันนี้พรุ่งนี้ต้องบอกว่าพรุ่งนี้เพราะว่าวันคลิปวันนี้ทำวันที่ สิบสี่ พรุ่งนี้คือวันที่ สิบห้า ก็คือตีสองตามเวลาประเทศไทยนะครับสิบห้าตีสองตามเวลาประเทศไทยต้องบอกอย่างนี้นะครับเป็นทางด้านของฝรั่งเศสนะครับเจอกับโมร็อกโกเอาเอาตรงๆไหมผมมาคิดว่าฝรั่งเศสได้เข้ารอบเพราะว่าอะไรหนึ่งต้องบอกว่าโมร็อกโกเนี่ยเหนียวก็จริงแน่นก็จริงแต่การเล่นแบบนั้นน่ะมันล้าครับมันล้ามากแล้วสังเกตไหมว่าเราไม่เห็นโมร็อกโกจบสกอร์สูงๆเท่าไหร่ส่วนมากจะเป็น หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง อะไรเงี้ยอยู่วนๆประมาณเนี้ยมันต่างจากฝรั่งเศสที่แบบโอ้โหบางเกมก็ยิงสี่ยิงสามยิงอะไรเงี้ยเออเพราะว่าศูนย์หน้าฝรั่งเศสต้องบอกว่าศูนย์หน้าฝรั่งเศสเนี่ยค่อนข้างที่จะมีทรงมากกว่าปีนี้ไม่มีเบนเซม่าก็จริงแต่ทดแทนด้วยทางด้านของโอลิวิเยชิลูนะครับมีเอ็มบัปเป้อีกโอ้โหกิสมันด้วยอะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าทางด้านของศูนย์หน้าฝรั่งเศสเนี่ยน่าจะคมกว่าแต่ก็ต้องดูแหละครับลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะแต่ถ้าเกิดถามผมว่าทีมไหนจะได้เข้าชิงกับอาร์เจนตินาปีนี้ผมให้เป็นฝรั่งเศสละกันนะครับก็ผมคิดว่าโมร็อกโกเนี่ยน่าจะใช้ผู้เล่นเปลืองไปหน่อยเออหลายๆคนก็ล้าก็เหนื่อยอะไรเงี้ยโอ้โหเกมรับแน่นก็จริงนะแต่แบบรับแน่นอย่างนี้ทุกเกมก็ไม่ได้มันต้องมีล้าบ้างนะครับจริงไหมเออเนาะก็ ถ้าให้ทายก็คือคู่ชิงปีนี้น่าจะเป็นฝรั่งเศสกับอาร์เจนตินาแต่บางทีก็อาจจะเป็นโมร็อกโกชิงกับอาร์เจนตินาก็ได้ใครจะไปรู้ชิงไหมเออก็อย่าลืมนะครับตามมาดูได้ที่ วี เจ Soccer Live นะครับผมก็เราก็ถ่ายทอดสดทุกคู่แล้วช่วงบอลโลกไม่มีวันพักเลยก็คือถ่ายทุกคู่ตลอดนะครับผมส่วนอีกไม่กี่วันนะครับอีกแค่ประมาณสิบห้าวันก็จะวันสิ้นปีแล้วนะครับใครก็ตามที่เดินทางด้วยรถด้วยเรือจะไปเที่ยวต่างประเทศเที่ยวต่างจังหวัดหรือจะไปพักค้างแรมที่ไหนก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะครับผมแล้วก็นับเวลาถอยหลังร่วมเฉลิมฉลองผ่านปีเก่าขึ้นปีใหม่ไปด้วยกันนะจ๊ะโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเรา Big News Ball ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันข่าวสารหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีทุกๆคนครับ
So get away, another way to feel what you didn't want yourself to know, and let yourself go. You know you didn't lose your self-control. Let's start at the rainbow, turn away, another way to be where you didn't want yourself.